สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวครูก้อยขับรถอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปตามล่าหาลูกชิ้นเนื้อนะคะ ร้านอยู่ใกล้ๆห้าง ก็เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศฟินแลนด์ด้วยนะคะครูก้อยก็อยู่บ้านนอกเนาะประมาณ สามสิบ นาทีห่างจากเมืองเฮลซิงกินะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบนท้องถนนนะคะว่าเป็นยังไง อ่า ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ วันนี้ก้อนเมฆแบบว่าสีขาวเอ่อท้องฟ้าเคลียร์มาก แล้วก็ถนนเนี่ยสะอาด แล้วสังเกตดูนะคะ รอบๆตรงข้าง ข้างถนนเนี่ยจะเป็นแบบต้นไม้ตลอดทางเลย คือเขียวขจี คือบรรยากาศมันดีมากอะค่ะ แล้วก็มีแดดอุ่นๆส่องมา ถนนก็สะอาดเรียบร้อย รถราก็ไม่ค่อยมีนะคะ อืม
Ja sitten
มิรแมกกิ
pysy oikealla.
ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเราไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าเนาะเนี่ย รถก็เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นตรงเห็นตึกแล้วเนี่ย อ่า ป้ายนะคะ สีขาว ชี้บอกให้ไปมิรแมกกิ
Poistu liittymässä oikealle. Pysy oikealla. Sadan metrin päästä. Tien lopussa.
ฟังภาษาฟินไปด้วย
Pysy oikealla.
อันนี้ป้ายอย่างนี้นะคะ ก็คือเขตเมืองนะ ให้ชะลอตัวลงนะคะ ก็ต้องขับช้าๆ
Seuraa tietä yhden kilometrin.
อ๋อ สลับไปเลย ไฟแดงค่ะ รถบัส ในรถโพสติรถไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ ติดไฟแดงค่ะ ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่ห้าง อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเราจอด เราเข้าไปจอดข้างในห้างนะคะโอ้
Käänny oikealle.
ออนเด็กสิ
Kahdensadan metrin päästä.
อันนี้มีเลนรถบัสด้วยนะคะ ข้างขวาเนี่ย จะมีเขียนว่าบัส สำหรับรถบัสวิ่ง โอเค เราเลี้ยวแล้วนะคะ
คน
โอเค ที่นี่นะคะ เราต้องระวังคนมากๆเลยนะคะ ถ้าเห็นคนกำลังจะข้ามเนี่ย เราต้องชะลอแล้วนะคะ ก็คือให้คนข้ามไปก่อน แล้วเราตรงเข้าไปเนาะ Tervetuloa นะคะ ยินดีต้อนรับ Välkommen ภาษาสวีดิชนะคะ ก็แปลว่ายินดีต้อนรับ ที่นี่มีภาษาเอ่อทางการนะคะ ภาษาทางราชการเนี่ยสองภาษาคือ Finnish and Swedish ค่ะ เอ่อ ไปตรงไหนก็ดีเนี่ย ที่จอดรถนะคะ
Hissi แปลว่าอะไรคะ
Hissi แปลว่าลิฟต์ค่ะ ค่ะ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงห้างแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าอยู่ข้างๆห้างค่ะ อันนี้ค่ะตลาดตลาดเมืองฟิน ดูเหงาหงอยไงไม่รู้เนาะ แต่ว่าต้องบอกน่ามีร้านดอกไม้ด้วยพี่ติ๊ก ค่ะ ดอกไม้หน้าร้อนที่นี่คือสวยมาก ก็ แค่นี้นะคะ ตลาด เดินทั่วแล้วเนี่ย อุ้ยนั่นน่าจะเป็นร้านไทยป่ะ อันนี้เปล่าอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
<laughs> น่าจะใช่ละ
แล้วเราผิดได้ไหม
ทะเด finally
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ดิทิศสมัยไหมคะ
ใช
ใช่ปะวะ
่
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรอบๆกัน ฝรั่งไม่เคยเจอแดด อธิบายหน่อยไหมคะครูก้อย
เออก็ต้องบอกนะจริงๆเนี่ยคือหนึ่งในเหตุผลคือเมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจเลยทำไมฝรั่งเนี่ยไปเมืองไทยจะต้องแบบไปเอ่อโอ๊ยเอาขอใส่แว่นทำไมฝรั่งไปเมืองไทยเนี่ยจะต้องอาบแดดนะคะ ต้องบอกว่าเมืองฟินเนี่ยมันไม่มีไม่มีแดดค่ะหน้าหนาวเนี่ยมันตอนมันก็จะมีแต่หน้าร้อนนะคะ แล้วพอหน้าร้อนมาเนี่ยทุกคนเขาก็จะพยายามนั่งแต่ข้างนอก ถ้าเห็นแดดมานี่คือต้องต้องออกมาเอาแดดเอาให้คุ้มอะค่ะ ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวอะค่ะ เราเราก็เป็นเหมือนกันนะตอนเนี้ย <laughs> เริ่มร้อนแล้ว เอ๊ะ ไปตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวกันต่อดีกว่าค่ะ ดูแล้วน่าจะใช่นะคะ เอาเรามาดูข้างหน้าด้านหน้านะคะ โห เอารถบัสมาทำอ่ะทุกคนก็แบบเก๋อยู่เนาะ มีขวดปลาร้าอยู่หน้าร้านด้วย อืม นี่แหละร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือเปล่าเนาะ เข้าไปดูกัน เข้าได้ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ เข้าได้ไหมคะ หรือว่าเราข้างนอก เข้าได้ โอเค ปลาร้าจากแม่หรือเปล่า ก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าคุณไผ่เป็นคน ก็ได้มาแล้วนะคะ ส้มตำปลาร้าค่ะทุกคน สีแบบว่าเข้มมาก ต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ติ๊กชิมนะคะ แล้วก็ให้พี่ติ๊กบอกว่าอร่อยไหมอ่ะ
อืม
เป็นไงพี่ติ๊ก แซ่บนะ โอเค เดี๋ยวโปรโมทร้านให้เขาเลยนะเนี่ย แซ่บนะคะทุกคนที่มิรมากินะคะเนี่ย ก็มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวขอโทษนะคะ ทุกคนเสียงดังมากแต่แบบไม่รอแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวจะกินละอ่ะก๋วยเตี๋ยวดูสิชามน่ารักมากเลย ชามตาไก่ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็มีเอ็นด้วยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสีน่ากิน แล้วคือทุกคนห้ายูถูกมาก ส้มตำก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แซ่บเวอร์
<laughs> น้ำก็วิทย์เอานะคะ
อ่ะก็มี เออกิน เอ่อ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ขาดไม่ได้เลย นี่ก็มีนะคะ อ่า เดี๋ยวกินแล้วนะคะทุกคนอ่ะต้องไม่ต้องสอนสิเนาะนิดนึงนะคะ ภาษาฟินนะคะ ถ้าเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เบิ้ลเครื่อง <laughs> เสียงดังขึ้นอีกอ่ะถ้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า nuudelikeitto นะคะ nuudelikeitto แต่ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทีนี้ภาษาฟินเนี่ยถ้ามันเป็นคำที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยเราต้องใช้partitiivi ค่ะทุกคน <laughs> คืออะไรนะอ่ะมาสอนไวยากรณ์ซะงั้น ก็จะเป็นบอกว่า tämä on nuudelikeittoa tämä on nuudelikeittoa แต่ถ้ามันอยู่ต้นประโยคเราก็พูดว่า nuudelikeitto on อะไรก็ว่าไปนะคะ อย่างเช่น nuudelikeitto on hyvää เดี๋ยวดูพี่ติ๊กกินนะคะ อร่อยไหมพี่ติ๊ก อร่อย
ไม่มีคำบรรยายอร่อย
อร่อยอีกแล้วโอ้ยดูสีนะคะ โอ้โห แต่ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็ถูกด้วยนะคะเพื่อนๆ
อืม
แนะนำเลยนะคะ